อยู่ อยู่ใกล้ๆสนามช้างตรงนี้เองอยู่ใกล้ๆสนามช้างนะฮะใกล้ๆกันใกล้กัน อันไหนเฮเสียงค่อยจัง <laughs> นี่ พี่เจี๊ยบเรียบร้อยจ๋าพี่เจี๊ยบไม่ไม่มาหาเลยนะวันนี้ <laughs> พี่เบญจพรจ๋าโอเคนะ เอฟ ซี จากกรุงเทพพี่แอล เอฟ ซี จากกรุงเทพโอเคขอบคุณครับขอบคุณอยากเห็นหน้าแอดใช่ไหม <laughs> อยากเห็นหน้าตากล้อง <laughs> เออเห็นหน้าบ่อยละเวลา
บอกสิเหมือนไรอัน
เหมือนเหมือนแรกเลยใส่แว่นตาใส่แว่นตาขอบเดียวกันเลยเออขอบเดียวกันเลยโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักทุกคนเลยจ้ะนู่นนู่นนู่นโอ้โหของฟงของฝากก็มีเยอะแยะมากมายนะตอนนี้รถก็กำลังเทียบท่าให้แม่แม่น้องๆนะที่มาชม คุณไรอันวันนี้กลับพร้อมกันนะสวัสดีจ้าสวัสดีครับโอเคนะครับคุณลูกค้าบุรีรัมย์ก็เยอะคุณลูกค้ามาจากต่างถิ่นก็เยอะนะครับวันนี้เยอะจังเลยเยอะจริงๆโอ้ยเนาะ มีถ่ายวิดีโอด้วย <laughs> เออครับครับก็เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดนะครับห้างใหญ่ที่สุดใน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 จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ในภาคอีสานเนี่ยผมว่าได้นะเพราะว่าเยอะมากๆเลยอ่านครศรีธรรมราชจ้าสวัสดีจ้านครศรีธรรมราชครับ มีโอกาสมาเที่ยวบุรีรัมย์นะครับช่วงนี้ก็ ฟุตบอลนะฟุตบอลก็เรื่องของกีฬาเนาะมีน้ำใจมีแพ้มีชนะธรรมดานะจ๊ะจะบอกให้อย่าเกลียดผมเพราะฟุตบอลนะจ๊ะ <laughs> อย่าเกลียดนะเออผมเป็นคนบุรีรัมย์โดยกำเนิดผมก็รักบุรีรัมย์เนาะแต่ผมก็ไปอยู่กรุงเทพมานาน <laughs> ผมอยู่กรุงเทพมาสิบสี่ปีจ้าคุณผู้ชมจ้า <laughs> สิบสี่ปีนี่น้องไรอันมาก็โอ้ยนี่ไม่อยากจะพูดเลยน้องไรอันมา ห้างแตกตั้งแต่ผมโพสต์ครั้งแรกแล้วผมโพสต์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะโอ้ยอะไรโพสต์ผมอ่ะเออคนไลค์คนแชร์คนคอมเมนต์มาเยอะจนกระทั่งผมงงเลยเอ้ามาไงนะ <laughs> มายังไงนะเออทุกวันคึกคักทุกวันจ้าอืม พี่เบญจพรจ๋าถ้าเป็นห้างท้องถิ่นของผมก็คือคึกคักทุกวันเลยลูกค้าก็จะมาเยอะทุกวันทุกวันเห็นไหมแม่แม่เห็นไหมเนี่ยแม่เนี่ยตกเครื่องบินแล้วแม่กลับไม่ได้วันนี้
แม่เป็นคนบุรีรัมย์
แม่คนบุรีรัมย์มารอดตัวไป วันนี้เป็นเจ้าภาพก็ต้อนรับกับพี่ๆน้องๆแม่ๆที่มาจากจังหวัดอื่นนะครับวันนี้แม่เขาเป็นเจ้าภาพวันนี้โอ้โหอ่า มาทุกจังหวัดเลยใช่ไหม อยู่หน้าอ่าอยู่ตรงประตูเซเว่นเส้นครับผมครับครับประตูเซเว่นเส้นเชิญนะครับผมเชิญครับเชิญครับอ่าฝั่งนี้ก็แม่แม่ที่นั่งรอนั่งรอรถมารับก็ยังไม่กลับนะคุณคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับก็มีอ่าอเมซอนนะฮะมีโรงหนังทั้งหมดห้าโรงด้วยกันนะอยู่ชั้นสองอันนี้ตรงที่คุณเรอัน แสดงนะครับก็จะเป็นทางขึ้นโรงหนังพอดีข้างบนนู่นนู่นโรงหนังข้างนู้นนะมีทั้งหมดห้าโรงด้วยกันนะคุณลูกค้าเออห้าโรงห้าโรงเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้คุณลูกค้าก็จะมากันประมาณนี้แหละเห็นไหมเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยห้างห้างห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ก็มีประมาณนี้นี่นี่เห็นไหม ร้านทองธนาคารนะ เออร้านทองธนาคารอันนี้อยู่ใกล้ๆจุดที่ คุณไรอันแสดงนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับทางนู้นจะเป็นศูนย์อาหารสุดยอดไกลๆนู้นนะคุณลูกค้านะ เนี่ยก็จะเยอะนี่เห็นไหมเนี่ยคือจะเดินแบบ
สุดยอดใหญ่
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณลูกค้ามากันโอ้โหยังไงมาเยอะจริงๆนะครับนี่นะนี่อ่ะฝั่งนี้โอ้อเมซอนหอมจากกาแฟจังเลยคุณลูกค้า
เก้าบาทเท่านั้นค่ะ
<laughs> เอาดีแท็กทรูอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมเนี่ย
นอกจากคุณจะได้รับสัญญาณเน็ตบ้านที่นะคะดีที่สุดแล้วเนี่ยคุณยังจะได้
อ่า รอบหน้ารอบหน้าพี่และอันมาก็มานะ
ของแถมสุดพิเศษกันอีกด้วยซื้อเน็ตบ้านวันนี้แถมฟรีประกันค่ะโอ้โห นะคะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะนะคะที่บอกว่าใช้ในส่วนของอินเทอร์เน็ต
อ่าโอเค ฟังน้องก็หน่อยฟังน้องก็หน่อย อ่า
บ้าน ไวไฟ แล้วเนี่ยนะคะยังมีในส่วนของประกันภัยไม่ว่าจะเป็นประกันที่อยู่อาศัย
อืม อ่า ห้างมีของกินเยอะนะคุณลูกค้านะ
และประกันชีวิตค่ะนะคะให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมกันอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะสำหรับท่านไหนค่ะที่สนใจอยากจะติดในบ้านนะคะวันนี้เรามีของพรีเมียมจากทางทรูออนไลน์มอบให้ด้วยนะนี่เลย่
อ่า อ่า เออโอ้โห นี อ่าดูเขาหน่อยดูเขาหน่อย
กระเป๋านะคะกระเป๋าพายข้างกระเป๋าพายหลังหรือว่าจะเป็นเครื่องเล่นสวยๆกันด้วยนอกจากนี้เนี่ยเรา
<laughs> พอดี น้องเขากดดันนะนะตอนที่ คุณไรอันมานะตอนที่คุณไรอันมาน้องก็ไม่ได้พูด <laughs> พอ
เด็กอีกเยอะแยะมากมายรอคุณอยู่ด้านหน้าช็อปทรูที่
พอคุณคุณไรอันจบน้องก็ขึ้นเลยโอ้
ของเราด้วยนะคะอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
เอาเห็นใจน้องเขาหน่อย เนี่ย โอ้ยพี่หนุ่ม
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของรายละเอียดแพ็กเกจและ
<laughs> เนี่ย น้อง น้องน้องเขา
ของแถมที่บอกว่าวันนี้นะคะทำไมถึงต้องเลือกในส่วนของ
มัวแต่แอบไปดู คุณไรอันอยู่เขาก็เลยไม่ได้ไม่ได้โฟน
ทรูออนไลน์ไว้ใช้งานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้
<laughs> มีโซนอาหารเยอะนะคุณลูกค้านะพี่ติ๊กกี้จ๋าโซนอาหารแบบ
เรามา แพ็กเกจในราคาสุดพิเศษนะคะเริ่มต้นรายเดือนห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เยอะมากๆร้านรวงเยอะแยะจริงๆนะครับอันนี้ก็ เฉพาะโซนที่อยู่
นะคะเราแถม
เขาเรียกโซน โอ้โหโซนต่างๆก็คุณลูกค้าเยอะนะฮะก็พอดีเวลามีน้อยพอดี คุณไรอันก็ไม่ได้เยี่ยมชมห้างในฝั่งนี้เนาะก็เวลามีน้อยจริงๆก็อยู่ใกล้ใกล้กับตรงจุดที่แสดงมินิคอนเสิร์ตอยู่นะครับนะก็จะเป็นนู้นทางนู้นศูนย์อาหารฝั่งนู้นเลยนะครับฝั่งนู้นนะก็เรียนเชิญนะครับใครที่แวะมาที่บุรีรัมย์นะครับจะมาเที่ยวชม ดูฟุตบอลดูสนามแข่งรถหรือจะ มาดูปราสาทหินต่างๆก็แวะมาที่บุรีรัมย์ได้นะครับแวะมาเที่ยวที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆกับโรบินสันบิ๊กซีอยู่ใกล้กันหมดเลยนะครับแต่ห้างเรายืนยงคงกระพัน ห้าสิบ ปีแล้วคุณคุณผู้ชมห้าสิบปีแล้วตอนนี้อยู่อยู่ถึงห้าสิบปีแล้วนะครับปีนี้จะวันที่หนึ่งตุลาเราจะฉลองห้าสิบปีเออนะน่าจะเชิญคุณไรอันมาสักอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> หนึ่งตุลาห้าสิบปีห้างทวีกิจเนี่ยอ่าอ่าอันนี้โซนโทรศัพท์นะโซนโทรศัพท์นะของกินเยอะมากๆโอ้โห อันนี้ คุณลูกค้าปกติก็จะประมาณนี้แหละก็จะเยอะจะเยอะประมาณนี้นะคุณลูกค้าก็พา แม่แม่พี่ๆน้องๆที่อยู่ในไลฟ์สดช่วงนี้นะครับนะพาชมห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์สักเล็กน้อยนะ มินิโซก็มีโมชิโมชิอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคุณลูกค้านะสปอร์ตเวิลด์นะครับแล้วก็ธนาคารออมสินอยู่ฝั่งโน้น ช็อปซาบิน่าก็อยู่ฝั่งนี้อีกช็อปหนึ่งแล้วก็มีมิสเตอร์ ดี ไอ ช่วงนี้ก็จะมีงานมอเตอร์โชว์อยู่นะครับนะอยากให้น้องมาอีกใช่ไหมนะ คิดว่าช่วงห้าสิบปีห้างนะวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยครบรอบห้าสิบปีที่ห้างทวีกิจเปิดทำการนะก็ไม่แน่นะอาจจะมีดาราคนใดคนหนึ่งมาก็ได้ <laughs> อาช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้นเผื่อน้องไรอันคิวว่างนะ <laughs> ผมผมก็ว่างั้นเลยเนี่ยเออได้ มิสเตอร์ ดี วาย นี่ซาบิน่าอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะพอดีน้องไรอันมาไม่ถึงตรงนี้นะครับอ๋อนี่นี่อ่ามาไม่ถึงตรงซาบิน่าตรงนี้นะก็จัดรายการเหมือนกันนะคุณลูกค้าเหมือนกันเลยเหมือนกันนะครับนะแล้วก็มิสเตอร์ ดี วาย อยู่ฝั่งนี้นะครับ <laughs> เนี่ยก็มีมอเตอร์โชว์นี่มอเตอร์โชว์ มอเตอร์โชว์อยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นพื้นที่จัดงานใหญ่อยู่นะคุณลูกค้าแล้วก็ ประมาณเดือนตุลา พฤศจิกาธันวานี่แหละแล้วก็ขยายพื้นที่ food hall ออกไปอีกเยอะเลยแล้วก็จะให้เป็นพื้นที่ event hall ที่เอาไว้จัดมินิคอนเสิร์ตต่างๆนะครับแล้วก็มินิมอเตอร์โชว์ต่างๆก็เอาไว้จัดเอาไว้จัดให้คุณลูกค้าที่อยู่ ได้เห็นกันนะครับก็เรียนเชิญกันได้เนาะใครที่แวะเวียนมาเยี่ยมมาพิซซ่าฮัทก็มีตำมั่วก็มีนะคุณลูกค้า ฝั่งโน่ฝั่งนู้นอ่ะอ่ะรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ อันนี้โซนบางโซนนะคุณลูกค้านะบางโซนก็ไปไม่ถึงจริงๆนะครับผมนะพอดีคุณลูกค้าเยอะอย่างของ Echo Game อย่างเงี้ยอันนี้สวนสวนสนุกยังอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวประมาณเดือนตุลาสวนสนุกจะย้ายไปอยู่ใหญ่ที่ใหญ่กว่านี้เป็นกิกะปาร์คกิกะปาร์คเจ้าเดียวกันกับ Echo Game นี่แหละกิกะปาร์คนะครับสวนสนุกที่ใหญ่มากๆเลยใหญ่มากๆในภาคอีสานอ่ะ ก็ในประเทศเลยก็ว่าได้เนาะ <laughs> เออโอ้ย อ่ะนี่ตามมั่วอยู่ตรงนี้นะครับเรติน่าคลินิกร้านหมอลิลลี่แฮร์สปาอ่า food hall อยู่ฝั่งนู้นนะ food hall ที่ขึ้นป้ายอยู่ฝั่งนู้นเป็น food hall นะครับเนาะห้างใหญ่มากๆผมก็นะนั่งถ่ายทอดสดให้แม่ๆที่อยู่ทางบ้านได้ชมคุณไรอันก็โอ้โหนั่งพับเพียบเรียบร้อยเหลือเกิน <laughs> อ่านี่พิซซ่าฮัทพิซซ่าฮัทอ่าพิซซ่าฮัทแล้วก็ คุณลูกค้าก็เยอะนะครับคุณลูกค้าก็เยอะนะฮะนี่นะครับเนาะจากหลายๆประเทศเกาหลีก็เยอะนะคุณลูกค้านะที่ที่ที่มาเที่ยวที่ห้างในเกาหลีเยอะ ตำมั่วก็มีนะก๋วยเตี๋ยวเรือฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้น้องเขาก็สองแถมหนึ่งนะเนี่ยนี่ <laughs> น้องคุณสวยสองแถมหนึ่งนะวันนี้นะครับด้านหน้านะครับลานจอดรถด้านนอกก็กว้างขวางนะคุณลูกค้าด้านนอกนะ มีลานจอดรถด้านนอกมีประตูทั้งหมดห้าประตูด้วยกันนะครับเนาะนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ลูกค้าน้อยมาฝั่งนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวไปสุดที่เวที คุณไรอันอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะปิดไลฟ์นะครับผมนะก็ร้านสโนวิทร้านไอทีต่างๆก็เยอะนะครับมีทั้งหมดประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ ร้านเจ็ดสิบเจ้าอ่ะร้านไอทีนะมีเจมาร์ทไอทีซิตี้บานาน่า อันนี้เจมาร์ทจ้าอันนี้เจมาร์ทนะครับ อ่ะทักทายน้องก็หน่อยโอ้ <laughs> อ่าไอที พี เอ Phone นะฮะร้านเทวิน นิติพลคลินิกร้านโทรศัพท์ที่อยู่ตรงกลางร้านกาแฟอินทนินอ่าบองชูผ่านมาฝั่งนู้นแล้วนะครับอันนี้คนละเส้นทางที่เราเดินตอนแรกนะคุณลูกค้านะคนละเส้นทางอันนี้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ นะเส้นทางนี้ก็มา มาทางธนาคารกสิกรไทย อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับห้างทวีกิจก็เป็นห้างท้องถิ่นไทยเนาะเป็นห้างคนไทยทำเองแล้วก็อยู่คู่คนจังหวัดบุรีรัมย์ยาวนานเลยนะครับอันนี้ร้านเซียวมีนะคุณลูกค้านะเรามีทุกแบรนด์เลย Oppo ก็อยู่ตรงนี้ <laughs> ที่ Oppo อยู่นี่เรามีทุกร้าน ร้านโทรศัพท์มีทุกร้านนะครับนะมา อยู่กันที่เวทีตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับนะแม่ๆทั้งหลายที่มาชมคุณไรอันวันนี้ยังไม่กลับกันเลย <laughs> โอ้ยมีอีกชุดหนึ่งยังถ่ายรูปไม่จบเลยคุณคุณคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยร้าน vivo นะ ร้านตูโดเซเว่นร้านชาบูชิอ่าโออิชิราเมงอ่ะแม่แม่อยู่ฝั่งนี้ก็สงสัยจะตกรถเลยเนี่ย <laughs> อาจจะตกรถเลยชื่อดีทวีกิจขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าตูโดเซเว่นก็ตรงนี้อ้าวดูที่แม่แม่ <laughs> โอ้นะอันนี้ชุดใหม่ชุดใหม่ชุดชุดเก่ากลับไปแล้วอันนี้ชุดชุดใหม่ที่ไปเที่ยวห้างเสร็จแล้วก็จะมานั่งรอกันตรงนี้นะครับโอเคนะฮะจะเจอกันในช่วงต่อไปของทวีกิจไลฟ์นะครับวันนี้ก็ยังไม่โอ้โห คุณผู้ชมยังอยู่เยอะเลยนะตอนนี้เอาเอาไงดีเอาไงดีอ่ะคือพาชมห้างบางส่วนก่อนนะครับบางส่วนนิดหนึ่งนะครับบางส่วนส่วนที่เหลือยังไม่ได้มันมีอีกฝั่งหนึ่งอันนี้คือหนึ่งส่วนสี่นะฮะที่พาชมเมื่อกี้หนึ่งส่วนสี่ของห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับนะแล้วก็อีกสามส่วนนั้นโอ้โหคงเอาไว้ในฐานที่เข้าใจใหญ่มากๆโรงหนังข้างบนก็ยังไม่ได้ขึ้นห้าโรงทั้งหมดอะโรงหนังทั้งหมดห้าโรงนะคุณลูกค้า <laughs> ห้าโรงโรงหนึ่งโรงสองโรงสามโรงสี่โรงห้าแล้วก็มีโรงแบบเอ่อเขาเรียกอะไรนะเอ่อ สาม ดี ลงแบบซาวด์แทร็กอะไรคุณลูกค้าบุรีรัมย์เขาชอบแบบนี้นะโอเคนะอ่ะจะเจอกันในช่วงต่อไปของทวีกิจไลฟ์นะครับอ่าเดี๋ยว <laughs> โอ้โห อ่าโอเคเดี๋ยววันหลังก็จะไป จะพาคุณลูกค้าไปเที่ยวชมเนาะเที่ยวชมห้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกสามส่วนสี่ยังไม่ได้ชมตอนนี้ก็ชมหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่กันก่อนเนาะโอ้โหร้านซูโรเซเว่นนี่คนเยอะเยอะอย่างนี้ทุกวันเลยคุณลูกค้าแล้วก็ร้านชาบูชิในชาบูชิตรงนี้ก็ทุกวันแล้วร้านชวนล่าฝั่งนู้นนะคนเยอะเยอะเยอะจริงๆฟังเสียงผมนะ <laughs> แล้วก็มีร้านช็อปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่แม่ๆเขายังอยู่แม่ๆเขาตกเขาตกเครื่องนะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้าน <laughs> นี่จากอุดรจากราชบุรีจากอะไรยังไม่จบเลยนะ จากกรุงเทพดูยังไม่จบไลฟ์กันเลยนะโอเคนะอ่ะจบด้วยที่แม่ๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะขอดูแม่ๆหน่อยอ้าวดูแม่ๆเหรอ ใหญ่กว่าห้างในกรุงเทพอีกจ้าใหญ่มากๆนี่เขาดูแม่ๆหน่อยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ยจ้า ดีขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับไรอันพาชมใหม่เออจ้าเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงต่อไปก็จะพามาชมไรอันใหม่เนาะมีมีข่าวมีคราวเดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามทีมงานก่อนว่ายังไงต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปของทวีกิจไลฟ์นะครับช่วงนี้ จบภาพที่แม่ๆที่อยู่ตรงนี้นะครับบ๊ายบายพี่ดานีบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายทุกท่านเลยบ๊ายบายนะจ๊ะจากกรุงเทพด้วยเห็นไหมนะโอเคนะบ๊ายบายคุณลูกค้าทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขกันทุกๆคนเลยนะครับวันนี้มีความสุขมากๆแล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆหลังจากที่เราห่างหายเพลงเพราะๆอย่างนี้มานานแล้วนะเออเรามัวแต่ทำงานอยู่ไม่ได้ฟังเพลงเพราะๆอย่างนี้มานานแล้วก็มีเพลงโยกเพลงเต้นด้วยเพลงสุดท้ายที่ร้องอ่ะนะร้องบ้านนอกแทบน้ำตาไหลเลยซึ้งมากๆซึ้งจริงๆนะโอเคเจอเจอกันในช่วงต่อไปขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย